ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่ง กันยายน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม เช้าวันนี้ก็เช้าวันที่ยี่สิบ เจ้านี้ก็ฝากมานะโคตดโบน เจ้า ใบเหลืองเจ้านี้ก็ฝากมาห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าเก้า ฝากมาสองคู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก เจ้านี้ครับท่าน อาโก อาโกก็ฝากมา ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง อาโกก็ฝากมาสองคู่ล่าง ต่อไปครับท่าน เจ้านี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง สิบเก้า ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะท่าน อดีตเก่าอดีตก่อนนะ เจ็ดแปดสองผ่าน สี่ห้าสามก็ผ่าน ห้าสามศูนย์ก็ผ่านนะ ผ่านตรอง ตด ต่อมาในท่านใหม่นี้ครับท่าน ก็ฝากมา เที่ยวที่หนึ่ง หนึ่งสอง เที่ยวที่สองเจ็ดแปด เที่ยวที่สามเก้าศูนย์นะท่าน ฝากมาสามเที่ยวสามตัวตด ต่อมาครับท่าน ใบนี้ก็ เป็นแนวทาง ยายแล เด่นสี่กับเจ็ดคู่เจ็ดสี่หกเจ็ดสามสี่สี่หก เจ็ดสองห้าเจ็ดสามเจ็ดแปดสี่หกสามสามแปด เจ้ายายเลก็ฝากมา สิบคู่ต่อไปครับท่านเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สิบ ศูนย์สามห้าหกศูนย์สามห้าหก ก็เป็นแนวทางสิบบนนะ ก็ขอบคุณมาก เราไปชม หลักหน่วยกันบ้าง เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ศูนย์สองสี่เก้า ศูนย์สองสี่เก้า เจ้านี้ก็ฝากมาหลักหน่วย ศูนย์สองสี่เก้า ต่อไปครับท่านเด่นบน ฝากมาสอง สามสี่ สองสามสี่ อดีตที่แล้วเจ็ด แปดเก้า อดีตที่แล้วก็ฝากมาเจ็ดแปดเก้า ก็ ขอบคุณมากต่อไปครับท่านเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาเด่นล่าง คู่ขี้นะท่านฝั่งซ้าย ศูนย์สองสี่หกแปด ฝั่งขวา หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะ สองฝั่งไม่ชน ต่อไปครับท่านใบนี้ สิบหน่วย สิบหน่วย ฝากมาแปดเก้าแปดกับเก้านะ ฝากมา สองตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมา แปดเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา แปดเก้า ต่อไป เจ้านี้ก็ เป็นแนวทางของเอยลา ชุดโบนแปดศูนย์เจ็ดคู่ศูนย์เจ็ดล่างแปดหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดล่างแปดหนึ่ง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อมาครับเจ้านี้ ดับล่างนะดับล่าง ฝั่งมาดับสี่ตัวเดียว ดับสี่ตัวเดียว เจ้าวาวาตามนะเจ้าวาวาตาม ก็ฝากมา อีกหนึ่งใบต่อไปครับท่าน เจ้านี้วันชาย แนวทางหลักร้อย หลักสิบหลักหน่อยนะ หลักร้อยศูนย์สี่สองเจ็ดหกสาม หลักสิบเจ็ดสามแปดสองศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยก็ฝากมา แปด ห้าหนึ่งหกเจ็ดเก้า ต่อมาครับเจ้านี้ อาเบิร์ตนะท่านอาเบิร์ต เจ้าอาเบิร์ตก็ฝากมา หกเจ็ด แปดหกเจ็ดแปด อดีตที่แล้วก็ฝากมาแปดเก้าศูนย์ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาหกเจ็ดแปด ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับเจ้านี้แต้มรอสอนอ ฝากมาแต้มศูนย์ แต้มสองแต้มสี่ แต้มหกแต้มแปด ฝากมาห้าตัวห้าแต้ม ก็ขอบคุณอย่างมากเลย สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านเจ้านี้สิบเก้า เป็นแนวทางดับหน่วยล่าง ฝากมาดับหนึ่ง ฝากมาดับหนึ่งตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับแปด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ ดับหนึ่ง ต่อมาเจ้านี้เลย เจ้านี้ก็ฝากมาเจ็ดหนึ่งเก้า แปดเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เก้า ฝากมารวมห้าชุดนะ ต่อไปครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ยายแลฝากมาชุดสามตัว สามเจ็ดสี่สี่หกเจ็ด หกสามสี่สามสี่หก หกเจ็ดสองหนึ่งห้าสองสี่สามเจ็ดสามแปดสี่ ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย